ค่ะมาพบกับรายการหยงแชร์แนลนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิว 3 อันดับสกุชชี่ที่เราชอบนะคะ ก็มีแค่ 3 อันดับเองเนาะเพราะว่าสกุชชี่นอกนั้นไม่ค่อยชอบเลย ก็นี่นะคะมาดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกนะคะจะเป็น มัฟเฟิลค่ะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะที่จริงมัน slow นะ นี่ slow นิดนึงแต่ก็แข็ง ก็มันไม่โฟกัสนะคะ ก็ขออภัยด้วย ก็ไม่เป็นไรเนาะ มาดูชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็จะเป็นมัฟเฟิลเหมือนกันค่ะ มาดูชิ้นสุดท้ายเราชอบมากเลย มาดูกัน ชิ้นสุดท้ายนะคะนี่ค่ะสกุชชี่กุ้งค่ะ นี่มัน ไม่ slow แต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือ หักได้นะคะ ง่ายมากเลยวิธีการทำแต่เราจะไม่สอนทำเนาะ เป็นความลับนะคะ หักได้ จับจับ อุ้ยกล้องขยับนิดนึง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย